ข้าพเจ้า ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า จะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ จะเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ กตัญญูรู้คุณ และตอบแทนบุญคุณ บุพการี จะเป็นศิษย์ที่ดีของครูอาจารย์ เคารพเชื่อฟัง และตั้งใจเรียน จะเป็นเพื่อนที่ดีต่อเพื่อน มีน้ำใจ ไม่เห็นแก่ตัว ไม่กลัวเสียเปรียบ ไม่เหยียบความดีคนอื่นไว้ จะเป็นคนดีของสังคม จะไม่ยุ่งเกี่ยว กับยาเสพติด และอบายมุขทุกชนิด ด้วยสัจจวาจานี้ ขอให้ข้าพเจ้า ครอบครัวข้าพเจ้า และบุคคลที่ข้าพเจ้ารัก จงประสบแต่ความสุข มีความสำเร็จ และมีความเจริญก้าวหน้า ในชีวิต ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ ทั้งหมดยืนตรงช่วงสุดท้ายก่อนที่จะมอบหน้าที่กับทางครูอาจารย์ทำกิจกรรม